ดับนะครับผม อร่อยครับผม <laughs> เราไปเอาโปรดักกันก่อนครับ กินของรองท้องก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวเจอกันที่อ่าวเปาดะครับผม แล้วนะครับพอดีเราก็มาจ่ายค่าธรรมเนียมอุทยานนะครับผม ปัง เจ็บกล่องกันกล่องเจ็บกล่องเจ็บกล่องโอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่เกาะอะไรครับผม เกาะอะไร
ไม่รู้เลยเกาะอะไรกัน
เกาะอะไรแล้ว
โบดะ
เกาะบอดะ เกาะบอดะนะครับ เกาะบอดะ เรามากันเช็คอินนะครับผม นี่ครับ ขอเช็ดหน่อยครับ <laughs> โดนฝน เกาะบอดะนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวนะครับฝนตกแป๊บนึง ตอนนี้ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายครับโอเคนะฮะ นี่ก็ฤดูฝนนะครับคนเยอะเหมือนกันนะครับ กับบอดาครับผม นี่เจ้าหน้าที่อุทยานก็นำธงแดงไปปักแล้วครับ ตอนนี้เป็น ตรงนี้เย็นมากๆเลยครับตรงนี้ โคตรเย็นเลย
ผมมาทำอะไรตรงนี้
โคตรเย็น
มาเที่ยวมาเที่ยว
โอ้ยเดินเก๊กจัง <laughs> โอเค ความสวยของอ่าวเบาดะครับ ดูครับหาดสวยมากๆเลย ด้านหลังนั้นก็เป็นหาดนะครับ แต่คลื่นแรงหน่อย นะครับ นี่ครับทราย โคตรขาวเลยครับทราย ว้าว เก็บไม่เยอะนะครับเพราะว่าฝนตกด้วยนะครับตอนนี้ ถ้าฝนไม่ตกนี่สนุกเลยครับ <laughs> แต่วันนี้ชุ่มฉ่ำหน่อยครับไม่ร้อน นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขอเดินกลับแป๊บนึง <laughs> อยู่บนเรือแล้ว ไปกันต่อครับผม ฝนเริ่มซาครับผมผมเริ่มแรงแล้วตอนนี้ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อพวกเรา Let's go just do it
Let's go.
just do it just do it ไปกันต่อนะครับพวกเรา กดไลค์เลยครับผม
เดี๋ยวพี่ให้ทิป 1,500
ไปกันต่อครับอยู่ที่ เกาะไก่นะครับผม ครับด้านหลังก็จะเป็นหัวไก่ครับ <laughs> เห็นแล้วยังครับนี่ครับจะเป็นหัวไก่นะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานเพื่อนและเพื่อนเพื่อนกำลังเล่นน้ำกันอยู่ครับด้านล่าง นะครับ เรากำลังเล่นน้ำกันอยู่ด้านหลังอะ <laughs> จริง ต้องใส่อ่ะถึงหยิบ ใช่ นะครับ เดี๋ยวผมขอลงน้ำแป๊บนึงนะ เจอกันเดี๋ยว
I
แหวกนะครับผม ทะเลแหวกที่จังหวัดกระบี่นะครับ ก็ ทะเลแหวกครับผม ลื่นลื่นลื่น เดี๋ยวลงไปด้านล่างดีกว่านะ อยู่กันที่ทะเลแหวกนะครับผม ทะเลแหวกทะเลแหวกนี่อยู่ที่ทะเลแหวกครับ
เย็น
ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลแหวกนะครับ นี่ก็เป็นทีมงานของพวกเรานะครับที่มานะครับผมอยู่ตรงนี้กันเลยนะครับทะเลแหวกนะครับ
ขึ้นมาจากจีนมันขึ้นมามัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าทะเลแหวกนี่ถ้าแบบน้ำลงสุดก็จะเห็นทางแบบ เลยนะครับ เป็นหาดนะครับอยู่ตรงกลางนะแล้วก็เป็นคลื่นซัด มันก็อยู่ตรงกลางได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้านหน้านะนี่ ก็เป็นเรือ นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอไปเล่นน้ำแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเจอกันครับโอ้ครับโชว์สเต็ปนะครับผมนี่คือการโชว์นะครับ นี่คือการโชว์สเต็ปนะครับ โอ้ ว้าว นี่ครับบรรยากาศนะ ช่วงวันเสาร์นะฮะ คนก็เยอะนะครับผม นักท่องเที่ยวนะครับจังหวัดกระบี่นะครับผม นี่ก็เป็นเรือของเรานะที่มา นี่ครับนี่คือการโชว์สเต็ปการโดดครับ โอ้โหสุดยอดครับผม กดไลค์กดไลค์ กดไลค์เลยครับกดไลค์เลย โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปใช้เวลากับเพื่อนๆแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ อากาศอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
นี่ลำเราเยอะครับ
ครับลำเรา ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับดูน้ำครับน้ำก็ใส โอเคเดี๋ยวถ่ายก่อน bye bye ครับผม <laughs> กลับเข้าท่าครับผม
เฮ้ยเล่น
อย่าตู้กลับเข้าท่าครับผม แล้วเจอกันครับ กลับจากเที่ยวเกาะทริปดำน้ำเมื่อเช้านี้ครับ ตอนนี้ก็โผล่อยู่ที่ พูลวิลล่านะครับผมอยู่ที่พักกันตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงค่ำแล้วนะครับผม ทำภารกิจส่วนตัวสำเร็จนะครับผม วันนี้เป็นไงบ้างก็สนุกครับแต่ก็ฝนก็ตก ตลอดทั้งวันนะครับแต่ก็มา มาแบบหยุดตกก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วนะครับตอนกลับพอดีนะครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับตอนกลับ คลิปก็ความยาวก็น่าจะยาวพอสมควรเหมือนกันนะครับผมน่าจะตัดเป็น EP ไปนะครับผม โอเคนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเดี๋ยวเจอกันครับผม ใครวะ เดี๋ยวเราไปต่อมื้อค่ำกันครับเดี๋ยวไปกินข้าวด้านล่างนะครับผม โอเคนะ ผมจะพา ลงไปกินข้าวด้านล่างนะครับ ขอปิดตู้ก่อน ด้านล่างดูบอลกันอยู่นะครับผม นะครับ ทีมของเรานะครับ
กระชากกันลูกนี้แล้วเปิดเข้ามาหน้าประตูได้โขกแล้วครับ
อุ้ยตกใจหมดกูตกใจหมด สวัสดีครับ นี่ก็เป็นเช้าวันที่3นะครับ ของการที่เรามาเที่ยวนะครับผม
Okay.
เป็นวันสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวก็เดินทางกลับแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นช่วงเช้านะครับ ที่เรามาพัก ออสการ์พูลวิลล่ารีสอร์ทนะครับ นี่ครับ ผมนอนชั้นบนนะครับ แต่นอนสบายอยู่นะครับผม ครับเช้านี้มีอะไรพิเศษเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องอีกครั้งหนึ่งครับตอนกลับนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันฮะ ขอไปทำอะไรธุรกิจเก็บกระเป๋า กินข้าวอะไรก่อนนะครับผม เจอกันครับ แวะพักถ่ายรูปนะครับผมเป็นจุด บาร์ใบนะครับผม นะครับ อยู่หน้าหาดครับตอนนี้ เนี่ยครับกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับตอนนี้ นี่ก็จะเป็นบาร์ใบนะครับ นี่ครับกดตื่นได้ยังครับ <laughs> ฮาน่า ตื่นได้ยัง ตื่นได้ยังเนี่ย <laughs> นี่ก็เป็นรูปบาร์ใบนะครับ แล้วก็จะมีคน กำลัง เหมือนคล้ายๆตกปลาอยู่นะครับผม นี่กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นทีมงานของพวกเรานะครับ ถ่ายรูปกันหน่อยครับผม เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปแป๊บนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโคตรดีอะครับวันนี้ โคตรร้อน <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายรูปแป๊บนึงอยู่ที่หาดนะครับผม นี่ครับ ยังอยู่กระบี่นะครับตอนนี้ แวะอีกจุดหนึ่งครับผม มาเซลฟี่ถ่ายรูป นะครับ จุดเมื่อวานเราก็ลงเรือฝั่งด้านนู้น นะครับ ฝั่งที่เราเที่ยวเมื่อวานอยู่ฝั่งนู้น ที่เป็นเกาะนั่นเลยเห็นชัดเลยเมื่อวานไม่เห็นอะไรเลยตก นะครับ เป็นทะเลครับผม ท่องเที่ยวกำลังออกเรืออยู่ครับตอนนี้ นะครับ ดูครับ โคตรสวย โคตรสวยเลยพี่น้องพี่น้อง <laughs> กดไลค์ด้วยครับกดไลค์ด้วย เก็บไปเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันครับผม เราจุดแวะพักทานข้าวของพวกเรานะครับผมร้านไก่ย่าง เนื้อทองครับ นี่ครับจุดแวะพักของเรา นี่ก็จะเป็นไก่ย่างครับผมกำลังย่างอยู่ครับมื้อเที่ยงของพวกเราครับ โอ้ หอมเลยครับผม นี่ครับร้านไก่ย่างเนื้อทองครับ มากระบี่ต้องแวะนะครับผม เดี๋ยวผมให้ชมครับเป็นไก่ย่างสดๆเลยนะครับผม นี่ครับไก่ย่างเนื้อทอง ไก่ย่างเนื้อทองครับผม หอมกันเลยนะฮะ
เคยจำเต้นหรอกดามันก็
โอ้ นี่มาอีกแล้วครับ นี่คือไก่ย่างในทองของเรานะครับผม เอาซองมายิบไปกันดิซองมา ผมยิบเองก็ได้
เอามาตั้งเลยตั้งเลยตั้งไว้เลยเดี๋ยวเอาไปให้ค่ะ
สองไม้ครับผม นี่ครับไก่ย่างเนื้อทอง เดี๋ยวผมขอไปกินก่อนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขอไปกินก่อนนะครับ จากที่เรากินเสร็จครับผม ไม่เหลือแต่ซากครับ <laughs> นี่ครับ กินไม่หิวเลยครับผม อร่อยไหมครับ โคตรอร่อยเลยใช่ไหม
แซ่บอีหลีครับภาษาอีสาน
ชอบอีหลีเลยครับผม นี่ครับของผมไม่เหลือเลยครับผม โอเคนะฮะ
น้ำซุปก็ไม่เหลือ
น้ำซุปก็ไม่เหลือคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าจะไปเที่ยวไหนกันรอติดตามกันเลยนะครับผม ขอจบไปเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับทริปหน้าครับผม เจอกันทริปหน้าครับบ๊ายบายครับผม